อ่าสวัสดีครับวันนี้จะเล่นวอซีนัมเปอร์วันนะครับ คุยเลย ทำไมเข้าไปได้วะ เดี๋ยวก่อนเข้าได้ เข้าได้บ่ เข้าได้บ่เข้าได้บ่ ฮ่าไม่ได้ชิบหาย อ่าเท่สุดเลย
Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark.
Mommy shark do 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 mommy shark do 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 mommy shark do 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 mommy shark. Mommy shark.
หาฟาร์ม เปิดดู ฟาร์มเปิดกล่องหาโพ
Mommy shark.
ฮะ อะไร
Mommy shark
Do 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 baby shark do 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 baby shark.
แก้ช่วง เหรอ
Mommy shark do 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 mommy shark do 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 mommy shark do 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 mommy shark.
ไหนไม่ได้ เขาก็เข้ามาฟาร์มนะครับ จะมาฟาร์มอะไรก็ไม่รู้ครับจะหาของ ตอนนี้ผมแม่งไม่มีปืนด้วยนะเอากังหัน นู่นครับ เฟี้ยวสุดเลย บอกแอดนนท์ด้วยเฟี้ยวมาก โคตรเฟี้ยวเลยอะแอดนนท์โคตรเฟี้ยวเลยอะ โคตรเฟี้ยวครับแอด เนี่ย วันนี้ผมมาแบบจนๆนะครับ ไม่ใช่แบบกูมาฟาร์มเออ โอ้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เบบี้แชค ดาบีแชค กล่องไม่มีเลย แอดปรับซื้อแบบนี้ทำไมผมไม่เล่นแล้ว ผมไม่เอาซื้อแบบนี้ อ้าววนมาที่เดิมเลย เมื่อไหร่จะได้กล่องวะกล่องดอกยากเลย แอดทำไมกล่องดอกยากเลยครับ กูมาจนครับวันนี้ อ่า เอฟซีไม่มี ของก็หนึ่ง จี ซี ทั่วไปนะครับ
มาก็สิบเก้าคนครับรีบลง
อ่ะแป๊บแป๊บ
ลงมาเลยได้พี่ให้ปืนไปเล่น
ครับ เสร็จยังเนาะ รีบ เผยแพร่
Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark.
Mommy shark do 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 mommy shark do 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 mommy shark do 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 mommy shark.
เดี๋ยวก่อน
Mommy shark.
เดี๋ยว ใน YouTube ห้ามผู้ชาย
Mommy shark.
ครับ